สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับโค้ชดำอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพรีวิวก่อนเกมศึกเอลคลาซิโก้ครับศึกที่เป็นมากกว่าวงการฟุตบอลไปแล้วนะครับคู่นี้เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีก็ว่าได้นะครับก็จะเป็นทางด้านของราชันชุดขาวครับคืนนี้จะพบกับทางด้านของเจ้าบุญทุ่มอย่าง Barcelona ครับ ศึกเอลคลาซิโก้คืนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวโค้ชดำจะพาไปเจาะลึกกันด้วยด้วยรายชื่อผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงหรือว่ารายชื่อผู้ที่มีอาการบาดเจ็บด้วยทั้งสองทีมด้วยนะครับวันนี้ก่อนที่จะไปพูดถึงรายชื่อเหล่านั้นนะครับวันนี้มาดูในสถิติคู่นี้ที่เจอกันมาหน่อยไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านของ Barcelona หรือว่าหลังบ้านของ Barcelona นะครับคู่นี้สถิติเจอกันมาสองเกมล่าสุดครับเป็น Barcelona ชนะไปหมดเลยทั้งสองเกมในเกมอุ่นเครื่องหนึ่งเกมครับและก็เกมล่าสุดหมาดๆเลยนะครับก่อนที่จะปีใหม่นะครับก็เป็นเล่นในบ้านของ Real Madrid นะฮะในเกมลาลิก้าสเปนครับ Barcelona ชนะไปที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับถ้าดูผลงานช่วงนี้ครับสองเกมล่าสุด Barcelona ชนะมาแบบเก็บ clean sheet ทั้งสองเกมเลยครับผลงานช่วงนี้ห้าเกมหลัง Barcelona เนี่ยชนะไปสามเกมแล้วก็แพ้มาสองเกมครับในส่วนชั้นชุดขาวครับอย่าง Real Madrid นะฮะห้าเกมที่ผ่านมาผลงานถือว่าโอเคเลยสองเกมล่าสุดก็เก็บ clean sheet มาเหมือนกันนะครับแล้วก็ในคู่นี้ถือว่าเป็นศึกที่เอลคลาซิโก้มันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเป็นมากกว่าในเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้โค้ชดำจะพาไปเจาะลึกด้วยรายชื่อผู้เล่นสิบตัวจริงนะครับในค่ำคืนนี้โค้ชดำขอพาไปดูที่ความพร้อมกันหน่อยครับในเกม ทางด้านของ ราชันชุดขาวในคืนนี้ไม่ได้ละมาในระบบเดิมด้วยครับคืนนี้ราชันชุดขาวจัดความพร้อมมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับในการคุมทีมของ อันเชลติครับคืนนี้จัดทัพมาใน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูคืนนี้หายจากการบาดเจ็บแล้วก็ยังใช้เป็นกูตัวเหมือนเดิมครับเซนเตอร์คู่คืนนี้เป็นทางด้านของรูดิเกอร์ครับที่ยืนคู่กับทางด้านอาเชนซิโอครับส่วนแบ็กซ้ายเมนดี้ครับแบ็กขวาเป็นด้านของ วาเกสนะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางสองตัวเนี่ยก็เป็นด้านของบรันเด้ยืนคู่กับกามาวิก้าครับส่วนตัวรุกสามตัวคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านของมาริซิอูสจูเนียร์หรือว่าจูดเบลลิงแฮมและก็โรดิโก้นะศูนย์หน้าคืนนี้ก็จะใช้เป็นด้านของคิเลียนเอ็นบัปเป้ด้วยครับถ้าพูดถึงราชันชุดขาวแล้วนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นซูอาเมนี่ แล้วก็คาบาคลัสนะครับแล้วก็มิลิเตานะครับที่มีการบาดเจ็บก็ถือว่าหลักๆสามตัวนี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับในส่วนทางฝั่งเจ้าบุญทุ่มอย่าง Barcelona ครับการคุมทีมของปีเตอร์ฟลิกครับนี่คืนนี้ก็มาในระบบเดิมเลยครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วก็ความพร้อมที่น่าสนใจในคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูคืนนี้ก็ใช้เป็นตัวสำรองอย่างอ่าซันนี่ครับส่วนเซนเตอร์คู่ก็เป็นคูบาซี่ตัวเดิมครับยืนคู่กับมาร์ติเนสครับแบ็คขวาเป็นคุนเด้ครับแบ็คซ้ายวันนี้ก็เป็นด้านของบรันเด้นะครับในส่วนแดนกลางคู่สองตัวก็จะเป็นด้านคาเซโดและก็เปรดี้ครับส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกสามตัวคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านของยาเมาหรือว่า กาวีราฟินยาและก็แดนน่าจะขาดเขาไม่ได้เลยสำหรับด้านของเรวานดอฟกี้ส่วนที่มีอาการบาดเจ็บคือผู้รักษาตัวเดียวเลยตัวหลักวันนี้ก็สเตเกนที่มีอาการบาดเจ็บไม่ได้รับเฝ้าเสาคืนนี้ก็ใช้ไว้ด้านของซานี่แทนนะครับถือว่าบาร์เซโลนาเนี่ยถือว่าขาดตัวหลักๆไปอย่างอ่าสเตเกนไปก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะสำหรับในผู้เฝ้าเสาวันนี้ก็เป็นมือสองด้วยนะครับถ้าพูดถึงในคู่นี้ครับคู่นี้มันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีศึกเอลคลาซิโกเป็นมากกว่าในเรื่องฟุตบอลด้วยครับคู่นี้ถ้ามองในรูปแบบเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของราชันชุดขาวเองก็ถือว่าเตรียมความพร้อมมาอย่างดีไม่ว่าจะเป็นใช้ตัววินิซิอูสหรือว่าอ่า เบลลิงแฮมหรือว่าโรดิโก้ครับเป็นตัวรุกให้กับทางด้านของคิเลียน เอ็มบัปเป้ที่ใช้ความเร็วได้ในระดับหนึ่งก็ถือว่าน่าจับตามองครับคืนนี้ในส่วนบาร์เซโลนาก็ยังอยู่กับขุนทัพเดิมๆครับก็ถือว่าน่าจะตามองขุนทัพที่ชนะ ราชันชุดขาวมาที่ สี่ศูนย์ ในเกมนั้นด้วยครับไม่ว่าจะเป็นยามารับกี้กาวีราฟินยาก็อยู่กันครบคืนนี้ถือว่าคืนนี้น่าจับตามองมากๆครับถ้าให้พูดถึงในเกมนี้ก็ทั้งคู่มันเป็นมากกว่าในเรื่องฟุตบอลด้วยเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีในคืนนี้บอกเลยว่าคู่นี้มันแน่นอนครับคืนนี้แล้วก็ถ้าพูดถึงทายสกอร์เล่นๆครับคืนนี้ก็ถ้าโค้ชดำพูดถึงในเกมนี้เกมรุกทั้งคู่ดีครับเกมรับทั้งคู่ก็ดีแล้วก็มีเตาเองก็หายจากการบาดเจ็บมาแล้วก็ความพร้อมเก็บ clean sheet ไปล่าสุดสองเกมก็น่าจะส่งผลให้กับทีมได้ดีมีความจูงใจที่ดีด้วยครับแล้วก็เกมนี้ครับถ้ามองแบบทายสกอร์เล่นๆกับโค้ชดำนะโค้ชดำมองว่าคู่นี้ถ้าจบกันเนี่ย จบกันที่หนึ่งประตูหนึ่งน่าจะมีผลครับแต่ว่าใจเองก็ยังชอบทางด้านของบาร์เซโลนาเพราะว่าโค้ชดำเองชอบส่วนตัวเลยคือลาบินยามาลครับเป็นส่วนตัวเลยที่แบบชอบจริงๆในการเล่นในการเข้าทำนะครับมีเซนส์บอลที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ถือว่าใจหนึ่งก็เอ็นหลังบ้านครับเอ็นทางทางด้านของบาร์เซโลนาครับแล้วก็คู่ที่ถ้าทายสกอร์เล่นๆนะโค้ชดำก็คิดว่าน่าจะจบเสมอได้เพราะว่าอันเชลติเองก็เตรียมความพร้อมน่าจะแก้มือจากเกมที่แพ้มาสี่ประตูศูนย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ทั้งคู่ใส่กันหนักใส่กันมันแน่นอนครับมันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่ชอบพรีวิวก่อนเกมกับโค้ชดำแบบนี้ ในคู่ต่อไปจะเป็นทีมไหนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะที่นี้นะครับสำหรับตัวนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวโค้ชดำขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ